โค้ชชีวิตด้วยคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงนะครับ เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 2 เป็นบทกวีบทที่ 2 นะครับ คัมภีร์ วิถีแห่งเต๋าหรือเต๋าเต๋อจิงนี้รจนาขึ้นโดยมหาปราชญ์เหล่าจื้อนะครับ เล่มที่เป็นไทยก็แปลโดยพจนาจันทรสันติ สำนักพิมพ์เคล็ดไทย บทที่ 2 สิ่งต่างๆอุบัติขึ้นด้วยการเปรียบเทียบ เมื่อคนในโลกรู้จักความสวยว่าสวย ความน่าเกลียดก็อุบัติขึ้น เมื่อคนในโลกรู้จักความดีว่าดี ความชั่วก็อุบัติขึ้น มีกับไม่มีเกิดขึ้นด้วยการรับรู้ ยากกับง่ายเกิดขึ้นด้วยความรู้สึก ยาวกับสั้นเกิดขึ้นด้วยการเปรียบเทียบ สูงกับต่ำเกิดขึ้นด้วยการเทียบเคียง เสียงดนตรีกับเสียงสามัญเกิดขึ้นด้วยการรับฟัง หน้ากับหลังเกิดขึ้นด้วยการนึกคิด ดังนั้นปราชญ์ย่อมกระทำด้วยการไม่กระทำ เทศนาด้วยการไม่เอ่ยวาจา การงาน ทั้งหลายก็สำเร็จลุล่วงลง ท่านให้ชีวิตแก่สรรพสิ่ง แต่ไม่ได้ถือตัวเป็นเจ้าของ ประกอบกิจยิ่งใหญ่ แต่ไม่ได้ประกาศให้โลกรู้ เหตุที่ท่านไม่ปรารถนาในเกียรติคุณ เกียรติคุณของท่านจึงดำรงอยู่ไม่สูญสลาย โอ้นี่บทกวีนี้ก็ลึกซึ้งมากเลยนะครับ ก็ให้เห็นถึงการว่าการเกิดขึ้น หรือปัญหาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเพราะการตัดสินเปรียบเทียบนั่นเอง โค้ชชีวิต ด้วยคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงนะครับ บทที่2เนี่ยสิ่งต่างๆอุบัติขึ้นด้วยการเปรียบเทียบ คือสั้นยาวมันก็ไม่ได้มีของมันหรอกเนี่ยมันมีเพราะว่าเราเปรียบเทียบอันนี้สั้นและจึงมียาวอย่างเงี้ยนะ ในบทที่2ของเต๋าเต๋อจิงเหลาจื้อชี้ให้เห็นถึงธรรมชาติ ของการรับรู้ของมนุษย์ว่าทุกสิ่งในโลกเกิดขึ้นเป็นคู่ตรงข้าม และเรารู้จักสิ่งหนึ่งได้ก็เพราะมีอีกสิ่งหนึ่ง มาเป็นตัวเทียบเคียงหรือเปรียบเทียบ ถ้าไม่มีสั้นมันก็ไม่มียาว จริงๆยาวสั้นมันก็ไม่มีถ้าเราไม่เปรียบเทียบนะฮะอันนี้ก็ สวยกับงามมันก็ไม่มีนะ เราเห็นว่าสิ่ง หนึ่งสวยเพราะเรารู้ว่าสิ่งอื่นไม่น่าดู ทีนี้ไอ้สิ่งที่น่าดูหรือไม่น่าดูนี่ใครเป็นคนคิด ก็เรานี่แหละเป็นคนคิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ นั้นมันมาจากจิตปรุงแต่งหรือเกิดจากอคติสี่นั่นเอง เรารู้จักความดีเพราะเราตระหนักถึงความชั่ว ทีนี้ดีชั่วมันมาจากไหน ความสูงความต่ำความยาวความสั้นความยากความง่ายเห็นไหม ทั้งหมดเกิดขึ้นจาก การเปรียบเทียบ นะ ทีนี้ หลักคิดจากเต๋าอย่ายึดติดกับคู่ตรงข้าม คือถ้าเราไม่ตัดสินไม่เปรียบเทียบเห็นสักว่าเห็นได้ยินสักว่าได้ยินมันก็ไม่เกิดปัญหาใช่ไหมแต่มันยากเพราะมนุษย์มันมีต้องตัดสิน หากเราเข้าใจว่าทุกอย่างดำรงอยู่ได้เพราะมีสิ่งตรงข้าม เราจะไม่ยึดติดกับการให้ค่ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนี่นะ โค้ชชีวิตในแง่ของเต๋า ไม่ต้องพยายามแบ่งแยกหรือฟันธงว่าสิ่งใดดี หรือเลวอย่างสิ้นเชิง เพราะจริงๆดีเลวเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งของเรา อย่างบางคนเนี่ยที่เราเคยรัก แต่พอเราไม่ชอบเราก็เกิดเกลียดขึ้นมาอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งกลับมาดีกันอีกอย่างนี้เห็นไหม การยอมรับว่าคู่ตรงข้ามเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ จะช่วยเรามองโลกแบบเป็นกลางมากขึ้น ทีนี้ปัญหาคือเราไม่ยอมรับให้มันเป็น สั้นกับยาวเนี่ยเรา ขาวกับดำเงี้ย มันก็มีของมัน แต่เราไม่ยอมรับหรือเรายอมรับแต่สิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดปัญหา ถ้าเราเลิกแบ่งแยกเราจะไม่ทุกข์เพราะความขัดแย้งนะ แล้วก็ ปราชญ์ กระทำด้วยการไม่กระทำอูเว่ยเนี่ย หลักของอูเว่ยคือการไม่ฝืนธรรมชาติ เป็นแนวทางของปราชญ์ การกระทำด้วยการไม่กระทำหมายถึงทำในสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติของโลก ก็คือยอมรับไม่ได้หรอกว่ามันมีโลกกระทำแปด มีนินทาก็มีสรรเสริญมีสั้นก็มียาว มันก็ตรงกับคำสอนพุทธเจ้านี่แหละ ใช่ไหมฮะ เทศนาด้วยการไม่เอ่ยวาจา หมายถึงเป็นตัวอย่างที่ดีโดยไม่ต้องสั่งสอนหรือบังคับผู้อื่นอันนี้ดีนะ แล้วก็ โค้ชชีวิตในแง่ของ อูเว่ยแทนที่จะ พยายามควบคุม ทุกอย่างจงเรียนรู้ที่จะปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ การพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่นโดยตรงอาจไม่ได้ผล แต่ถ้าเราทำให้ตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีคนอื่นก็จะเรียนรู้ไปเองนี่น่าสนใจ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลกับคำพูด หรือการตัดสินของคนอื่น เพราะทุกสิ่งเป็นเพียงมุมมองที่เกิดจากการเปรียบเทียบ บทสรุปบทที่ 2 ของเต๋าเต๋อจิง ทุกอย่างมีคู่ตรงข้ามเสมอ เรารู้จักความดีเพราะมีความชั่ว อย่าติดอยู่ในกรอบของการเปรียบเทียบ เพราะจะทำให้จิตใจเป็นทุกข์ ใช้หลักอูเว่ย ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติไม่ฝืนไม่เร่งไม่บีบบังคับ ทำดีโดยไม่ต้องโอ้อวดหรือบังคับใคร การเป็นแบบอย่างที่ดีสำคัญกว่าการพูดมาก โค้ชชีวิต จากเหล่าจื้อปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วความสมดุลจะเกิดขึ้นเอง นี่นะ